เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคนทุกคนเลยครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมนะครับลาฟาเอล แล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิวบวกกับแจก add-on ที่มีชื่อว่า Titan Emote V สอง นะครับผมอ่าเป็นไงเป็นไงเผื่อว่าใครต้องการที่อยากจะได้แบบว่า Emote เอาไปใช้เล่นเอาไปใช้สวมบทบาทนะครับ หรือว่าจะการเออไปเล่น roleplay อะไรพวกนี้กับเพื่อนๆนะครับ ผมก็เอาไปใช้กันได้นะครับอ่ะก็ถ้าใครพร้อมรับชมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ถ้าพร้อมแล้วแล้วก็ไปดูกันเลย ซึ่งอย่างแรกเลยเราโหลดมาใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมอ่าลิงก์ใต้ใต้ใต้เอ่อ description นะ โอเค ก็อย่างแรกเลยนะครับ ให้เปิดมาที่จุดสามจุดตรงนี้ ซึ่งมันจะอยู่ในหมวดหมู่ของ equipment นะครับ ตรงนี้นะครับ equipment อุปกรณ์พวกอะไรพวกนี้ มันอยู่ตรงนี้ครับผม นี่ emote นะครับไอ้ไอ้กล้องนี้ไม่เกี่ยวนะ ไอ้กล้องนี้ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้อันนี้มันเป็นเอ่อ add-on อื่นนะครับ เดี๋ยวค่อยไปนี่ทีหลังแล้วกันเนาะ โอเค เดี๋ยวค่อยไปรีวิวทีหลังไอ้ตัวกล้องเนี่ย วันนี้เอา emote ก่อนนะครับผมเออ emote ตัวแรกนะครับเออก็จะเป็นนี่พอถึงมาแล้วมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมอ่ะมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นท่าทางนะครับ เป็นท่าทางแล้วก็เขียนว่า emote นะครับ ซึ่งถ้าเรากดค้างกดค้างปุ๊บอ่ามันก็จะขึ้นประมาณนี้ ขึ้นประมาณนี้นะครับผมเขียนว่า Titan Emote V สอง นะครับอ่าอย่างแรกเลยเรามารีวิวกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นยกเลิกแอนิเมชันนะครับ ถ้าสมมุติเราอ่าอยู่แอนิเมชันอันใดแอนิเมชันหนึ่งเราก็กดตรงนี้เพื่อยกเลิกแอนิเมชันนะครับ หรือว่าจะกดย่อก็ได้อ่ะอย่างนี้อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ต่อไปมันก็จะมีปรับมุมมอง อันนี้ก็เจ๋งเลยนะ เออ มีทั้งมุมมองปกตินะครับ first person มุมมองจากด้านหลัง มุมมองจากด้านหน้า แล้วก็ใช้มุมมองที่ถูกตั้งค่าไว้นะครับผม อ่ะ ซึ่งต่อไปคืออะไรวะ ต่อไปก็คือ หมวดหมู่นั่งเวอร์ชันหนึ่งนะครับผม อ่ะ เห็นไหมมันก็เป็นภาษาไทยนะฮะนะพันท่าแรกนะครับ เป็นท่าครุ่นคิดนะอ่ะ กด กดไป กดไปมันก็จะนั่งอย่างนี้เลยนะครับผม มันก็จะนั่งอย่างนี้เลย เฮ้ย เย็นนี้กินอะไรดีนะ ตายสิคิดไม่ออกเลยอ่ะนะครับผม เออ ต่อไป ต่อไป เมื่อกี้ก็เป็นท่านั่งครุ่นคิดนะครับผม โอเค เรามาดูท่าต่อไปดีกว่า ท่าต่อไปจะเป็นวางมือไว้ด้านหลังนะครับ อย่างนี้นะครับ อืม อย่างนี้ เห็นไหมมันก็จะวางมือไว้ไว้ด้านหลัง แล้วก็รับชมชมวิวนะครับ ชมไม้ชมนกอะไรก็ว่ากันไป ต่อไปเป็นท่านั่งมือไว้หน้าแล้วขาพับไปด้านหลัง <laughs> อันนี้สำหรับผู้หญิงกูไม่ใช่ผู้หญิงไม่ใช่เกย์อันนี้ว่าสำหรับผู้หญิง ก็เป็นท่านั่งผู้หญิงนะครับ เป็นอ่าท่านั่งตัว V นะครับ หรือ W อะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่คนจะเรียกนะครับ ต่อไปเป็นอะไรอ่ะ ต่อไปเป็นไขว่ห้างนะมือกุมเข่านะครับ นั่งไขว่ห้าง เออ เอ้ย เดี๋ยวนะมันไม่เห็นว่ะ โอเค ถ้านั่งนะครับไขว่ห้างมันก็จะเป็น ก็คือท่านั่งไขว่ห้างนั่นแหละ ทำไมช่วงนี้ลิ้นพันเนี่ย โอเค นี่ครับ มันก็จะนั่งอย่างนี้นะครับ อืม ดูเป็นแบบผู้ดีหน่อยนะ เป็นผู้ดีหน่อย โอเค อย่างต่อไปนะครับ เป็นอย่างนี้ อ่า โอเค ก็เป็นท่านั่งสบายๆ ชิวๆนะครับผม เป็นกันเอง เป็นกันเองมากเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วต่อไปจะเป็นอะไรเอ่ย เป็นนั่งแบบสุภาพให้เกียรติ อ่า โอ้ สุภาพจริงนะครับผม อ่า ก็นั่งกับผู้ใหญ่นะครับ ก็นั่งอย่างนี้นะครับ <laughs> ก็นั่งประมาณนี้ โอเค ดูแบบเหมือนนักเรียนนะครับ อืม โอเค เอ้ย อันนี้หมดแล้วนะครับ สำหรับ เอ่อ sit เวอร์ชันหนึ่ง ต่อไปเป็น sit เวอร์ชันสองนะครับ อ่า กับตัวแรกเป็นนี่เลย อันนี้ก็จะเป็นท่านั่งแบบเด็กนิดนึงนะครับ ดูเป็นเด็กนะครับ อืม ดูเป็นเด็ก ดูเป็นเด็กดี ต่อไปเป็นท่านั่ง เอ่อ คืออะไรอ่ะ โอ้โห อันนี้ท่านั่งนักเลงครับผม นี่ <laughs> ท่านั่งนักเลงเลย นักนักเลง what the fuck ท่านั่งนักเลงเลยนะครับผม โอ้โห เท่จัด เท่จัด บอกเลยว่าเท่จัด โอเค ประมาณนี้ ต่อไปเป็นนั่งขัดสมาธิ โอเค นั่งขัดสมาธิแล้วก็เอามือไว้ข้างหลังนะครับผม ก็ประมาณนี้ คล้ายๆกับตัวแรกนะครับ ต่อมาจะเป็นนั่งพับเพียบมือขวาดัน โอเค อุ้ย อันนี้ท่านั่งแบบผู้หญิงอ่อยจัดนะครับ อุ้ย อ่อยจังเลยอะแก <laughs> อะไรของกูเนี่ย ต่อไปเป็นนั่งขัดสมาธินำมือไว้ด้านหน้า อืม อันนี้เป็นท่านั่งปกตินะครับ ก็ดูเหมือนเด็กอยู่นะครับ ดูเหมือนเด็กเหมือนกันท่านี้ อืม แล้วต่อไปจะเป็นถึงไหนแล้วเนี่ย นั่งครุ่นคิดยกขาขึ้น โอ้ อันนี้เป็นแบบนักเลงนักธุรกิจอะไรไม่รู้นะครับ เอ้ย เอ้ย ฉัน กูจะทำยังไงดี ธุรกิจขายไม่ออก ธุรกิจขายไม่ออกคืออะไร โอเค อุ้ย กดผิด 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 เอ้า กดผิดอีก อันนี้คืออะไรอ่ะ มันคือยังไงอ่ะ ผมอธิบายไม่ถูกว่ะ เหมือนเด็ก เหมือนเด็กออทิสติกเลยกู ใช่ไหมเนี่ย นั่งเล่นนำมือกอดเข่า อ๋อ นำมือ เอ้ย ผมยังไม่ได้เอานี้นี่หว่า ใช่ไหม เออ ยังไม่ได้เอานี้เลย นะครับ ก็ประมาณนี้ เอ้ย กอดเข่า เขาไม่รักเราแล้ว ไปดูช่องลาฟาเอลดีกว่าว่ะ เฮ้ย อะไรวะ โอเค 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 ต่อไป เอ่อ อันนี้ก็ อันนี้ยังงงอยู่เลย คือยังไงวะ อืม อธิบายไม่ถูกเหมือนกันอะนะครับผม อ่ะ ข้ามไป ยกขาสองข้างขึ้น นำมือไว้ด้านข้าง โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เอ้ย ทำไมมันเหมือนซ้ำเลยวะ แต่มันไม่ซ้ำนะ โอเค ถ้านั่งเวอร์ชันสองน่าจะหมดแล้วนะ โอเค หมดแล้วครับผม ต่อไปจะเป็นหมวดหมู่นอน sleep อันแรกคือนอนแผ่นะครับ อันนี้ก็ไป roleplay แบบว่าตอนเราตายหรือว่านอนก็ได้นะ อืม แต่ว่าตายจะ work นะครับ เอาไป roleplay ตอนแบบว่าเราโดนแบบโดนแทงโดนยิงอะไรเงี้ย นอนหันข้าง อ่ะ ประมาณนี้นะครับผมนอนหันข้าง อันนี้อันนี้อันนี้เป็นนอนแบบนอนจริงๆเลยนะครับผมก็คือนอนข้างๆจริงๆเลยโอเค หมวดหมู่นอนต่อไปเป็นนอนคว่ำหน้าเอออันนี้เป็นฐานฐานอันนี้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 เป็นลิ้นพันอันนี้เอาไปร่วมกับ อันนี้เอาไป combo กับอ่า add-on ปืนได้นะอืมเดี๋ยวนะถ้าถือถ้าถือถืออะไรดีวะ ถือ crossbow มันจะเป็นไง เอ้ยเอ้ย <laughs> มันแปลกๆว่ะ ได้ไหมเนี่ยไม่ได้เดียว มันพอจะอะไรได้ธนูอ่ะโอ้ยธนูไม่เห็นเลย เอ่อขวาน เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ดาบดาบดาบ โอ้ยเท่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 เออเหมือนเก็บดาบนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับท่านอนคว่ำหน้านะครับผมต่อไปจะเป็น อ่า นอนนำมือไว้ด้านหลังหัวเอออันนี้นอนแบบสบายสบายนะครับอืม โคตรโคตร cool อะพี่พี่แบบโคตร cool เลยอะพี่แบบ cool จัดเลยอะโอเค ปึ๊บโอ้ยขอเค้กเลยเมื่อกี้ ต่อไปเป็นอะไรนะอุ้ยกดผิดยังยังยังไม่ถึงหมวดหมู่นี้ หมวดหมู่นอนต่อไปเป็น อืม นอนเล่นเนาะอันนี้ใช่ไหมนอนเล่นมือเฮ้ยเดี๋ยวนะมันต้องอันนี้ก่อนโอเค เอ่อ นอนเล่นมือซ้ายจับหน้าอืมประมาณนี้นะครับอืมอันนี้โอ้ยหวานแหววอีกแล้วกู มันกระเทยฮะมันเป็นกระเทยฮะเฮีย อันนี้หวานแหววนะครับสำหรับผู้หญิง ผู้ชายก็ได้แหละแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงดีกว่าต่อไปนอนเงยหน้าเออ อันนี้ก็ คล้ายๆกับอันแรกเหมือนกันนะ นี่คล้ายๆกันเลยแต่อันนี้จะนอนแผ่ มากกว่านะครับผม เออแต่อันนี้จะนอนเงยหน้าธรรมดากางแขนกางขา เท่ากันนะครับผมอ่ะโอเคก็จบไปแล้วสำหรับหมวดหมู่นอนต่อไปเป็นหมวดหมู่ทั่วไปครับหมวดหมู่ทั่วไปก็เป็นทั่วไปจริงๆ เป็นท่ายืนท่าอะไรท่าจะเรียกว่าไงดีอ่ะมาดูกันดีกว่าท่านั่งครับอย่างแรกอันนั่งปกติเลย นะครับนั่งปกติเลยไม่มีอะไรนะครับก็ขึ้นชื่ออยู่ว่าทั่วไปนะเออ โอเค ต่อไปเป็นชูขึ้นสองมืออันนี้เป็น เอ่อยอมแพ้แล้วยอมแพ้แล้วอย่าอย่าทำอะไรผมเลยผมผมผิดไปแล้วผมผมจะไม่ขาย ผมจะไม่ขายยา แต่ผมอยากขายยาคู อะไรของกูอ่ะ มึนละกูแล้วต่อไปเป็นยกมือขวาขึ้น อ่าอันนี้ก็เหมาะกับอ่า add-on ปืนนะ combo กับ add-on ปืนได้เหมือนกันนะครับผมอันนี้ถ้าเป็นดาบล่ะ เอ้ยก็ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อะไรได้อีกธนู เอ้ยธนูก็ได้อยู่นะ เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ crossbow โอ้ย crossbow ยังเจ๋ง เออ crossbow ได้อยู่ เอ้ยได้อยู่เนี่ยเอาจริง เออสวยสวยสวยเอ้ยถ้าไทเดนนะเฮ้ยเฮ้ยไทเดนก็เท่เฮียไทเดนเท่จ้า อ๋อเฮ้ยตอนปลาทำไมเป็นไง ตอนปลาคว่ำลงเฉยเลย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม ต่อไปยกมือซ้ายครับ ก็ไม่ต่างกันหรอก ก็คือคนละข้าง ต่อไปเป็นยกมือสองข้างขึ้นนะครับ เออ ซอมบี้ ซอมบี้ อันนี้เป็น roleplay ซอมบี้ <laughs> ซอมบี้ได้ หรือไม่ก็ถือปืนสองข้าง หรืออาวุธสองข้างอะไรก็ได้ก็ว่าไป นะครับ เอาเฮ้ย เดี๋ยวนะ โอ้แย่เลยกู เอ้ย อย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็เท่ดี แล้วถ้าเป็นโล่สองอันนะ โอ้ย เฮียมันเป็นกันดั้มเลย อะไรวะเนี่ยเฮีย เป็นกูเป็นตัวอะไรวะเนี่ย ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ ยกมือมาสองข้างนะครับผม ต่อไปจะเป็น พยักหน้านะครับ ก็พยักหน้า อืมอือก็ธรรมดาไม่มีอะไรนะครับผม
เออผมคิดว่าแบบนี้มันก็ดีเหมือนกันนะครับ
ที่จริงที่จริงเราไม่ต้องใช้ เราก็แค่พยักหน้าอย่างนี้ก็พอแล้ว <laughs> เออ เราก็พยักหน้าอย่างเองก็พอแล้วนะครับ ต่อไปเป็นอะไรนะ อืม มีพยักหน้าก็มีส่ายหน้า ผมคิดว่ามันไม่ดีเท่าไหร่นะ การทำแบบนี้นะ กูทำเองก็ได้ เนี่ยมันก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ส่ายหน้ากับนี่ แต่ว่ามันจะ smooth กว่า อืม จะ smooth กว่า ต่อไปเป็นต่อยครับผม แต่ไม่มี damage นะ อืม ไม่มี damage นะครับผม ต่อยไม่มี damage เป็น เป็นต่อยลมอ่ะ เป็นต่อยลม เรียกว่าต่อยลมแล้วกัน เออ นะครับ ก็ประมาณนี้ ต่อไป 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 เอ่อ ยกแขนด้านข้างหนึ่งขึ้นไปยังด้านบน อ๋อ dab อ๋อโอเค ก็ท่า dab นั่นแหละครับ อืม ท่าที่ฮิตกันแต่ก่อนนี่ครับผม อือหือ ปวดหัวและส่ายหน้า เฮ้ย ให้ตายสิ นายนี่มันไม่ได้เรื่องเลยนะ ไอ้หนู ก็ประมาณนี้ สำหรับปวดหัวนะครับ สำหรับเจอเด็กที่มันปัญญาอ่อนนะครับผม โอเค ต่อไปเป็นอะไร อืม ถ้า เดี๋ยวนะ กูมาถูกปะเนี่ย ไม่ใช่ดิ กูมาผิด กูถึงไหนวะ อ๋อ นี่ ต่อไปถ้าการจาม <laughs> ชิว โอ้ย ช่วงนี้หนาว อากาศหนาวจังเลย ผมพากันด้วยนะครับ อืม ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นท่าจามธรรมดาเลย ฮัตชิว ฮัตชิว ต่อไป หมวดหมู่ทั่วไปจบไปแล้วใช่ไหมอ่า จบแล้วนะครับ หมวดหมู่ทั่วไป ต่อไปเป็นหมวดหมู่ยืน เฮ้ย อย่างแรกเลยนะ มือไว้ด้านหลัง อันนี้ผมชอบมากนะครับ ดูเป็นผู้ดีมาก
เออ ผมคิดว่าธุรกิจนี้หรือว่า เอ่อ บริษัทของคุณอาจจะล้มละลายได้เร็วๆนี้นะครับ ถ้าหากว่าไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ของผม หรือว่าไม่ดูช่องของลาฟาเอล และกดไลค์เขานะครับ หรือกดไลค์ เอ่อ หรือกดกระดิ่ง กดติดตามนะครับ อย่างนั้นจะทำให้บริษัทคุณล่มจมได้นะครับ
อืม ก็ประมาณนี้ กูก็อะไรของกูไม่รู้ <laughs> ต่อไปเป็นนำมือไว้ด้านหน้า ปึ๊บ นี่ อันนี้ดูแบบสุภาพเรียบร้อยนะครับ ดูแบบ ดูแบบเมื่อกี้สั่งใช่ไหม อันนี้ฟัง <laughs> อันนี้ฟัง อันนี้ฟัง ครับผม ครับผม อย่างนี้ อ่า เอาใช่ แล้วมันก็เดินไปได้ด้วยนะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เห็นไหม อืม ก็แบบเป็นนักโทษได้นะ อืม roleplay เป็นนักโทษได้เหมือนกัน โอเค ต่อไปเป็นอะไรนะ ต่อไป ยืนพิงกอดอก อ่า นี่เท่เลยนะครับ ยืนพิงกอดอก อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ ทุกคนเห็นไหมเนี่ย อ่า เอาออกให้ก็หน่อยนะ โอ้ย อ่ะ ก็กอดอกนี่ครับ พิง กอดอกพิง เท่ปะล่ะ เท่จัด โอเค อุ้ย โจโจ้ย อุ้ย อุ้ย เบ่งกล้ามได้ด้วยเชี่ยยังกับเบ่งกล้ามมากกว่าแล้ว ไอ้เหี้ยตอนนี้ อืม ฟิตปึงปัง นะครับผม อ่ะ ต่อไปเป็นอะไร ต่อไปเป็น ยืนพิงกอดอก ฮะ ท่าทางขยับ คืออะไรวะ แป๊บนึงนะ คืออะไร อ๋อ อ๋อ ขยับ อ๋อ มันคือกอดอกเหมือนกันครับ แต่มันแค่ขยับ อืม แบบว่า แอคนิดนึง อืม ไม่ต่างอะไรกันมาก โอเค ต่อไปเป็น เอ่ม กอดอกขากว้าง อุ้ย ไอ้เหี้ย อันนี้ อันนี้แปลกๆนะเนี่ย เดี๋ยว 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 กูว่าอันนี้มันแปลกๆนะ โอ้ย เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันแปลกๆ กูเปลี่ยนดีกว่า โอเค ต่อไปเป็นนำมือไว้ด้านข้าง โอ้ อันนี้ก็พิงนะ อันนี้ก็พิงเหมือนกัน เฮ้ย โอ้โห เชี่ยเท่จัด อ่า ก็พิงประมาณนี้ อ่ะ นี่ ก็ได้เหมือนกัน เท่เหมือนกันนะครับ อืม เท่หล่อเหลาเอาการนะครับ หมวดหมู่ยืนต่อไปจะเป็นอะไร เป็น อ่า กำลังเอ็นดูนำมือไว้ด้านหลัง อ๋อ นี่ อืม อันนี้วงการโรลเพลย์เขาก็ใช้กันเยอะนะ อืม ผมเห็น อืม นี่จ้ะหนู สนใจมาที่ห้องฉันไหมล่ะ มาดูรองเท้าบูทของฉันซะสิ เฮ้ยหนูเข้ามานี่สิ <laughs> พอแล้วพอแล้วพอแล้ว โอเค <coughs> ต่อไปจะเป็นท่าถือปืน ปิ้วปิ้วปิ้วเนี่ย อันนี้ไปคอมโบได้แน่นอนนะครับ อืม ชื่อก็บอกอยู่ว่าท่าถือปืนนะครับ อ่า ถืออย่างอื่นก็ได้นะ อืม อ่ะ อันนี้ก็ได้ นี่ มันก็ได้เหมือนกันนะครับ เออ ก็ ก็พอได้นะครับผม อ่ะ ก็ประมาณนี้สำหรับท่าถือปืน ต่อไปจะเป็นท่ามือสองข้างจับหัวแล้วหมุนหมุน จูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน อ๋อไม่ใช่ เป็นแค่แบบว่าจับหัวแล้วก็หมุนเป็นเต้นนิดหน่อยนะครับ อืม มันออกแนวเต้นนิดนึง เวยโยเวยโยเวยเวยโย ไปใหญ่แล้วกู เวยโยเวยโยเวย โอเค หมวดหมู่ยืนหมดแล้ว ต่อไปเป็นหมวดหมู่ตลกนะครับผม funny อันนี้ก็เป็นหมวดหมู่ เอ่อ โบนะครับ อืม อันแรกเป็นกางแขนเป็นตัวทีนะครับ T-pose นั่นเอง อ่ะ ดูดิ ก็ไม่มีอะไรครับ อืม T-pose อย่างนี้เลยนะครับ อืม ต่อไปจะเป็นโยกไปโยกมาไวมาก ไวมากๆ อืม เอ๊ะ เอ๊ะ จะ เอ๊ะ จะ ปึ๊บ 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 อ่ะ ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นหมวดหมู่ตลกนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะเต้นเนาะ แล้วก็ท่าแปลกๆ ต่อไปโยกไปโยกมาจะโยกช้าๆ เออ ส่งตัว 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 ตลก ตลก โอ้ย ตลก ตลกจริง โห อันนี้ตลกกว่า เหลือแค่หัวกับขา ปื้ม <laughs> อ่ะ
ฮ่าเฮ้อเฮ้ออันนี้ไปเอาไปแกล้งเพื่อนได้นะครับ หรือว่าจะเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่นะ ตลกตลกก็ว่าไป มันก็ไม่มีอะไร มีแค่นี้ครับ มีแค่ขากับหัวกูเนี่ย <laughs> ต่อไปจะเป็นอ่าโอ้ย อันนี้ถ้าถ้าก้มตัวลงมือแตะพื้นและกระเดิดดึง อันนี้มันหมาเลยกู เออเออเออกูเป็นหมาเออเออเออเฮ้ยหมามากูเป็นหมาเออเออกูนับวันกูยิ่งปัญญาอ่อน <laughs> ต่อไปเป็น อุ้ยนำหัวมาถือ อันนี้ก็เท่ครับผม นี่นี่เท่มาก อันนี้เท่มาก ชอบชอบชอบ อันนี้แบบว่าเอาไปเล่น roleplay ฮาโลวีนได้นะ ไม่ก็แกล้งเพื่อน อะไรก็ว่าไปนะครับ ได้หลายอย่างนะ อันนี้ เออ กดผิดอีกแล้วกู อือฮึต่อไปเป็นเอ่อโยกไปโยกมาสำหรับไว้เดินนะครับ อันนี้ก็โยกแต่ว่าเดินได้ นี่ มันจะเข้ากับตอนเดิน หรือไม่ก็วิ่ง เอ้ยอย่างเงี้ยนะครับ อืม ประมาณนี้ เออ กลับมากลับมากลับมาหากล้องก่อนโอเค โอเค ต่อไปหมวดหมู่ตลกอย่างสุดท้ายแล้วใช่ไหมจะเป็นท่าโน้มตัวไปด้านหน้า หรือว่าไมเคิลแจ็คสันตื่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 น come on อ่ะ ประมาณนี้นะครับผม ไม่ใส่เพลงแล้วกัน โอเค รู้ๆกันอยู่ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Add-on Emote นะครับ หรือว่า Titan Emote V สอง นั่นเองนะครับ ก็เอาไปใช้ในการ roleplay กันเองได้เนาะอืมนะครับผมเอาไปใช้ในการ roleplay หรือว่าเอาไปเล่นตลกตลกเอาไปถ่ายรูปอะไรได้นะครับ หลายอย่างเลยก็เจ๋งมากเลยนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ add-on ตัวนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมไว้เจอกันครั้งหน้า และถ้าใครอยากให้รีวิวหรือว่าแจก add-on ไหนก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผมผมก็จะพยายามหามาให้เนาะไว้เจอกันครับผมบ๊ายบาย